รยากาศการจัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญในจังหวัดภาคเหนือกันค่ะ โดยจัดกิจกรรมสวนสนามเนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย นายกองเอกนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และรองผู้บังคับการหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอำเภอ ผู้แทนนายอำเภอ ส่วนราชการทหารผ่านศึก และทหารกองหนุน อปพร นักศึกษาวิชาทหาร ลูกเสือสามัญ และอสม อำเภอแม่ลาว รวม แปดร้อย คนเข้าร่วมพิธีจากนั้นได้มอบธงสัญลักษณ์ประจำกองพันหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ให้แก่นายอำเภอ ผู้แทนนายอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอของจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำกองพันหน่วยรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน